สวัสดีจ้า สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านจ้า สวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่าเนาะจ้า ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์จ้า สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ YouTube ด้วยกันเนาะจ้า ทุกคนทุกท่านจ้า จอยพารวย Channel จ้า วันนี้จอยก็มีแนวทางนิเคอิเช้าบ่ายวันที่เก้าเดือนห้าหกห้ามาให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้รับชมจ้าสำหรับผลสรุปของนิเคอิวันที่เก้าอันนี้จอยบ่มีผลสรุปเนาะจ้าพี่พี เอฟ ซี จ้าเนื่องจากว่าแนวทางนิเคอิได้หยุดไปหลายวันเนาะจ้าและผลออกวันที่หกเนาะจ้าล่าสุดอันนี้จอยก็บ่ได้ทำแนวทางนิเคอิให้พี่พี เอฟ ซี ได้รับชมเนาะจ้าก็ต้องขอโทษขออภัยพี่พี เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้าสำหรับวันที่เก้าจ้าจอยเอาผลของวันที่หกมาคำนวณเนาะจ้าเป็นผลของวันที่เก้าเนาะจ้าแต่ว่าก่อนสิไปรับชมกันเดี๋ยวมาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะจ้าคำเตือนให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะคะ พี่พี เอฟ ซี จ้าสำหรับมื้อนี้เนาะจ้าถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่พี เอฟ ซี จ้าถ้าเกิดว่าพี่พี เอฟ ซี รับชมบ่เข้าใจหมองใดก็ขอโทษขออภัยเนาะจ้าจอยก็ลืมเอาขาตั้งกล้องมาจ้าจอยก็เลยต้องใส่มือจับเอาเนาะจ้าอาจสิบ่สะดวกในการถ่ายคลิปวิดีโอเนาะจ้าอาจสิมีจับสายอยู่นิดนึงเนาะจ้าสำหรับวันที่เก้าจ้าเด่นเศร้าจอยให้เด่นรูดอยู่ที่ เด่นเศร้าจ้าเด่นรูดอยู่ที่เจ็ดแล้วก็หกรูดจ้าตัวเจาะเด่นเจ็ดรูดเจ็ดจ้ามีเจ็ดแปดเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองจ้าตัวเจาะเด่นหกรูดหกจ้ามีหกแปดหกสองหกศูนย์หกหนึ่งจ้ารอบบ่ายจ้ารอบบ่ายจอยให้เด่นรูดอยู่ที่หกแล้วก็ห้าจ้ามือนี่สำหรับรอบเช้ารอบบ่ายเนาะจ้าเด่นหกรูดหกชนจ้ารอบเช้ารอบบ่ายเนาะจ้าตัวเจาะเด่นหกรูดหกรอบบ่ายจ้ามีหกเจ็ดหกแปดหกศูนย์หกหนึ่งจ้าส่วนเด่นหารูดหารอบบ่ายจ้ามีห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าห้าศูนย์จ้ารอบเช้ารอบบ่ายเนาะจ้าเด่นหกรูดหกชนจอยขอเพิ่มสูตรกันเนาะจ้าพี่พี เอฟ ซี จากกันเบิ้ลไว้เนาะจ้าเพราะว่าได้เด่นหกชนเนาะจ้ารอบเช้ารอบบ่ายเนาะจ้ากันหกหกจ้าถ้ามักถ้าชอบเบิ้ลกันนำไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้าส่วนตัวที่จอยชอบตัวที่จอยเน้นจ้าก็คือเป็นตัวที่จอยระบายสีไว้เนาะจ้าก็มีเจ็ดศูนย์จ้ารอบเช้าเจ็ดหนึ่งหกสองหกแปดจ้ารอบบ่ายจ้าหกแปดหกศูนย์ห้าแปดห้าเก้าจ้า อย่าลืมวิ่งรูดด้วยเนาะจ้าเนาะพี่พี เอฟ ซี จ้าเผื่อบางเถื่อบางครั้งจอยกาสิจับคู่บ่เข้าบ่ตรงเนาะจ้าถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเนาะจ้าสำหรับมื้อนี้เนาะจ้าอย่าลืมไปกับทุกครั้งจ้ามักตัวใดชอบตัวใดแคปหน้าจอไว้บันทึกไว้ใส่ไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้าสูตรมีเข้ามีหลุดนะคะพี่พี เอฟ ซี จ้าบางครั้งก็อาจจะเข้ามากแต่บางครั้งก็อาจจะเข้าน้อยเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะจ้าคำนวณไปตามสูตรเนาะจ้า สุดท้ายขอให้พี่พี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าเข้ามาแล้วฝากเนาะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดคอมเมนต์เนาะจ้าเพื่อสิได้เป็นกำลังใจให้กับจอยทำแนวทางต่อไปจ้าสำหรับคลิปนี้จอยก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า